กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขกับน้าสอนครับท่านผู้ชมน้าสอนนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะก็มีโชคมีลาภก็ติดตามเป็นงวดแรกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านๆมาก็ถือว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองแล้วก็เลขพิเศษนำแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นไปทำบุญเพิ่นว่าครับ ไปทำบุญนี่เห็นท่านตาแห้งครับท่านผู้ชม ไปทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำให้พ่อที่เสียไปแล้ว ให้พ่อที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับเนาะกลับมาตอนแรงกลับมาตอนแรงพ่อที่ตายนั่นมาเข้าฝันบอกเลขครับท่านผู้ชม มาบอกเลขคล้ายๆเว้าออกมาจางๆแล้วก็มาดึงมือดึงหยังครับ เป็นเลขสองตัวกับสามตัวครับท่านผู้ชมเนาะโอ้สั่งแปลกอีหลีครับได้รับส่วนบุญแล้วก็มาให้เลขลูกเต้าเนาะครับเนาะให้เลขลูกเต้าลูกหลานให้มีโชคมีลาภนี่แหละครับเพิ่นไปทำบุญกับครอบครัวครับ ไปถามน้าสอนเบิ่งเลยครับว่าพ่อที่ตายไปแล้วมาบอกเลขเป็นตัวไหนกันแน่ครับ ไปรับชมรับฟังครับน้าสอนกันเลยครับน้าสอนสวัสดีคัรับโอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ตามจนพ่อจนเจอเนาะครับเนาะไปตามอยู่บริษัทรถน้าสอน
สวัสดีคร บ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมยินข่าวว่าถือเลขนักบ่งวดว่าหั่นโอ้ยเสียงรถครับขอโทษขออภัยยินข่าวว่าถือเลขหลายถือบ่งวดว่าหั่นน่ะ
แม่นครับแม่น
โอ้ยได้หลายหลายเนาะงวดนี้ฝันแล้วบ่ครับเว้าสู่บ่าวแอมเราทงกับ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ก็ฝันอยู่งวดที่แล้วก็ถูกอยู่
อืม
งวดนี้ก็ฝันฝันว่าไอ้ก่อนสิฝันเจ้าของก็ไปทำบุญ
ไปทำบุญ
ทำบุญให้พ่อทำบุญให้พ่อแล้วก็กลับมา
พ่อพ่อโอ้โทษได้หลายครับพ่อเพิ่นเสียบ่ครับ
อ๋อพ่อเพิ่นเสียแล้วค่ะเพิ่นเสียหลายปีแล้ว
โอ้ครับ
เพิ่นก็ถูกเรื่อยเพิ่นก็ข้อหวยคือกัน
พ่อพ่อที่เสียนั่นน่ะ
พ่อน่ะ แม่น <laughs> เพิ่นก็ข้อหวยคือกันมันก็ถูกรางวัลที่สองแน่รางวัลอื่นแน่
<laughs> ครับ
ถูกเลขใต้ดินก็ดู
ครับ
อ่า งวดนี้ก็ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกเลขคล้ายๆว่ามาขอจับมือให้เฮาพยุงเพิ่นขึ้น
โอ
เอ้อเจ้าของก็ตีเป็นเลขห้าเจ็ดแล้วขอจับมือจับก็เจ็ดแล้วเนาะมือก็ห้าก็เป็นห้าเจ็ด <laughs> ตี้ง่ายๆอย่าไปตี
จับก็เจ็ด มือก็ห้านิ้ว โอ ง่ายๆ
อย่าไปตีโดน
ไปไปทำบุญมื้อใดนี่ครับโทษที่หลาย
เอ่อมื้อวานนี่ค่ะ
ไปทำมื้อวานนี่ก็ฝันเลย
แม่นฝันเมื่อคืนนี่
อืมฝันมื้อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันมื้อคืนนี่
ค่ะ
เป็นเลขสองตัว
เลขสองตัวห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วที่ฝันจั่งใดอีกต่อครับบัดนี้
ก็ฝันมันก็ไปบ่ได้บางเทื่อก็เอ่อเบิ่งคือเพิ่นบอกเลขสามตัวสามตัวบ่เอ่อก็สิประมาณหกหกสี่สองนี่ล่ะค่ะ
เพิ่นบอกสามตัวนำบ่ครับ
แม่น
จำได้แน่นอนตัว
มาบอก จำได้หกสี่สอง
โอ้หกสี่สองเด้อครับท่านผู้ชมน้าสอนเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขเนาะ
อ่า แม่น จ้าบ่แพงบ่แพง
อืมให้ถือนำกันบ่แม่นเงินเฮาคือว่าเนาะ <laughs> อืม
แม่นแม่น <laughs> ให้ถือนำกัน ไผเสี่ยงหลายก็ได้หลายไผเสี่ยงน้อยก็ได้น้อย
ครับแล้วแต่ดวงคือว่าเนาะ
<laughs> ค่ะ แล้วแต่ดวงดวงสิถือก็ถือซื้อจั่งใดก็ถือ
อืมแม่นอยู่ครับเนาะ
อันนี้ก็ถูกนำเพิ่นมาตลอดแหละเวลาฝันเห็นเพิ่นก็ไปแปล
ครับ
แปลได้ตัวเลขมาก็มาเสี่ยงโชคซื้อจั่งซี้
อืมเพิ่นบอกนำแหน่แปลนำแหน่
แม่นค่ะ
เพิ่นมาบอกได้จักงวดล่ะครับนี่ที่ที่ตายไปแล้วหรือจั่งใด
ก็ ตายไปก็หลายปีแล้วเนาะก็
ตายหลายปี
ฝันเห็นช่วงหลังๆนี่ก็ฝันเห็นดู๋ก็เลยซื้อเอานำบางเทื่อก็เป็นคนบ่ค่อยเล่นเลขก็ซื้อตัวซาวคูณซาวแค่นั้นแหละ
ครับ อืม อืมครับเล็กๆน้อยๆเนาะ
อ่า เล็กๆน้อยๆพอได้ลุ้นนำเขาจั่งซี้
ครับผมโอ้
อ่า
ลอตเตอรี่นำแน่เนาะครับเนาะ
แม่น ลอตเตอรี่นำแหน่
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าถูกหนักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เป็น
<laughs> ถูกหนักอยู่ <laughs> ถูกหนักอยู่
เพิ่นก็เป็นคนถ่อมตัวแหน่จักหน่อยครับ
ค่ะ
ผมไปนำหาอยู่บริษัทรถเพิ่นเปิดโรงเรียนขับรถเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครับเปิดโรงเรียนสอนขับรถครับอันคุณน้าเพิ่นครับ
ค่ะ ค่ะ
จั่งใดอีกครับเพิ่มเติมอันไปทำบุญแล้วจั่งใดอีกเนาะครับมีหยังอีกบ่
ก็บ่มีหยังก็แค่กรวดน้ำให้เพิ่นกรวดน้ำทำบุญถวายสังฆทานถวายของให้เพิ่น
อืม
อ่า
ถวายอาหารการกิน
แม่นถวายกับพระเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ครับๆ
อ่าเฮ็ดบุญให้เพิ่นก็กลับมาก็มานอน นอนบ่ค่อยหลับก็มาหลับเอาช่วงประมาณตีสองตีสองก็ฝันฝันว่าเพิ่นมาหา
ฝันช่วงตีสองบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
อืมเพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดก่อนนะจั่งจั่งอันนั้น
เพิ่นก็มาขอจับมือมายื่นมือให้จับนั่นล่ะ
จับก็เจ็ด
อ่าจับก็เจ็ด
มือก็ห้านิ้วโอ้
มือก็ห้า <laughs>
แต่เลขสามตัวนี่เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดเกาะเพิ่นมาเว้าเลยบ่หรือจั่งใด
เพิ่นก็เอ่อทำนองว่าบ่ได้เว้านั่นนะใบ้ใบ้ใบ้เอาจั่งซี้นะ
โอ้เพิ่นเว้าแบบใบ้ๆ
เออ
อืม
เราก็ตีเอาคือว่าล่ะ
ครับครับครับตัวใดก่อนนะเป็นตัวเลขตัวใดก่อนนะ
อ่า หกสี่สอง
หกสี่สอง
แม่น
ครับหกสี่สองก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อ
แม่นจ้ะนี่แหละงวดนี้ก็สิลองจักห้าสิบคูณห้าสิบแค่นั้นล่ะ <laughs> พอได้ลุ้นนำเขา
ครับผมโอ้ยใครอยู่ ครับผมครับผมโอ้เนาะครับเนาะ ครับพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะก็
ค่ะค่ะ
เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ซื้อไว้พอม่วนครับ
ค่ะ
นี่ครับก็คลายเครียดคลายเครียดซื้อลอตเตอรี่ครับเบาแอมเราตรงนี้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปซื้อลองเบิ่งครับกับน้าสอนผู้เพิ่นฝันแม่น
จ้ะ จ้ะ
อันแต่พอบ่ได้เสียเนี่ยเพิ่นก็บอกถูกตลอดบ่
เพิ่นก็บอกถูกตลอดเพิ่นก็ช่วงหลายปีแล้วล่ะเพิ่นก็ถูกรางวัลที่สอง
ถือเคยถึงรางวัลที่สองอีก
แม่น ถูกรางวัลที่สอง
โอ้ครับครับ
ถูกรางวัลที่สองบางเทื่อก็ถูกเลขไอ้ใต้ดิน
อืม
สามโต๊ะก็มี
ครับ
จั่งซี้ก็ได้เงินหลายหมื่นอยู่
โอ้ สาธุ สาธุ
แต่บ่ค่อยได้ใช้ให้เพิ่นหรอกบ่ค่อยไปขอเพิ่นใช้
<laughs> มีกิจการส่วนตัวเนาะครับเนาะ
<laughs> มีกิจการส่วนตัวก็เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เนาะ
ครับผม โอ้ ครับใช่ๆอืม
ก็ไว้ให้เพิ่นใช้ไป
อันคุณพ่ออายุจักปีครับ ที่เสียไปแล้ว
คุณพ่ออายุประมาณหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ด ปีเนาะ
แม่น
ครับผม โอ้ย หกสิบเอ็ด ปีครับท่านผู้ชมก็ขอสะ
โอ้บ่แม่นว่าเจ็ดสิบเอ็ดปีครับเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เจ็ดสิบเอ็ดปีเพิ่นเสีย
อืม ครับครับครับอายุของคุณพ่อก็เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ
แม่นค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจครับคุณอาสอนในหลายๆเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็บ่มีอิหยังเนาะครับเนาะก็มีแต่ตัวเลขเนาะครับเนาะเอาเว้าย้ำให้อีกนะครับสองตัวก็คือห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ ห้าเจ็ดกับหกสี่สองค่ะ
ห้าเจ็ดกับหกสี่สองงวดวันที่สิบหกมิถุนายน
แม่นค่ะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมให้มีโชคมีลาภกับน้าสอนเด้อ
ครับ
งวดว่างหันก็ได้โชคใหญ่เนาะ
ครับได้อยู่ครับได้อยู่
ก็แสดงความดีใจนํครับผม
ครับผม
ว่าแต่ทำบุญก็เห็นผลทันทีเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่น
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณน้าสอนหลายๆครับ
ครับ
ที่ให้ตัวเลขดีๆ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ครับผมกราบขอบพระคุณครับสวัสดีคัรับน้าสอนสวัสดี
คร บสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเบาแอมเราตรงกับสิจดตัวเลขของน้าสอนไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เพิ่นอารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชมอารมณ์ดียิ้มเปื่อยๆด้วยนะครับเนาะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบาแอมเราตรงนั่นเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมตัวเลขกันครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าสอนครับน้าสอนนี่เป็นเลขสามตัวนาะครับเนาะเลขสามตัวผีพอมาบอกครับหกสี่สองหกสี่สองครับแล้วก็เลขสองตัวเลขสองตัวนี่ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่อายุพอครับอายุพอที่เสียไปแล้วเนาะครับเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขสามตัวหกสี่สองหกสี่สองเลขสองตัวก็ห้าเจ็ดครับกระตัดหน้าตัดหลังเหรียญเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งครับบัดหน้ามีโชคมีลาภกับน้าสอนเนาะครับเนาะซาเพิ่นนี่ก็ถือมาคักบัดที่ยินหูเฮาสิเป็นแนวใดก็บ่แน่ครับอาจได้โชคใหญ่ก็ได้ครับหกสี่สอง หกสี่สอง ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ